สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Revice DX Volcano Vistamp สำหรับ Vistamp ชิ้นนี้ก็เป็นของ Kamen Rider Revice ที่จะใช้คู่กับ Barid Rex Vistamp เพื่อเปลี่ยนเป็นร่างฟอร์ม Volcano Rex Genome แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Volcano Vistamp Kamen Rider Revice Volcano Rex Genome และ Kamen Rider Vice Barid Rex Genome ด้านข้าง ด้านบนและด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆ และนี่คือ Volcano Vistamp ที่จะมาในธีมสีม่วงเหมือนกับ Revice Driver ตัดกับสีเหลืองในส่วนของปุ่มหมุน ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของเปลวเพลิง เมื่อหมุนปุ่มลงมาก็จะเผยให้เห็นมาตรวัดระดับความร้อนแรง ตรงส่วนเปลวไฟก็มีลวดลายด้วย และสัญลักษณ์ของ Volcano Vistamp ด้านข้างก็จะเป็นส่วนที่ไว้เชื่อมต่อกับ Barid Rex รูปแบบแรกโหมด Standby และรูปแบบที่ใช้ในการแปลงร่างก็จะเป็นลักษณะของ T-Rex กำลังพ่นไฟ และถ้าจะทำการแยก Vistamp ก็ให้กดปุ่มด้านหลัง และนี่ก็เป็นเสียงการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Revice Volcano Rex Genome สำหรับคำบรรยายก็คือ Burst Up สุดยอดร้อนแรง สุดยอดอันตราย สุดยอดมหัศจรรย์ สุดยอดแข็งแกร่ง Revice พวกเราก็คือ Revice และในส่วนของท่าไม้ตาย ท่าแรกก็คือ Volcano Festival และในส่วนของท่าไม้ตาย Remix ก็คือ Burst Remix ท่าไม้ตาย สุดยอดมหัศจรรย์ Volcano เมื่อบาริดเล็กซ์อยู่ในรูปแบบนี้ก็จะไม่สามารถเอาไวสแตมป์มา scan ที่ด้านบนได้ เสียงในการแปลงร่างและการใช้ท่าไม้ตายต่างๆก็จะสั้นลงนะครับ ในส่วนของ Two Side Driver เนื่องจากติดในส่วนด้านข้าง ก็เลยไม่สามารถใส่ไวสแตมป์ลงไปตรงๆได้ แต่เราก็สามารถใส่เอียงๆเพื่อเล่นเสียงได้เหมือนกัน สภาพก็ดูลำบากหน่อยนะครับ
必殺承認。ボルケーノダークネスフィニッシュ。バーサスアップ。オーバードライブパワーダイブ仮面ライダーライブボルケーノ必殺承認。ボルケーノジャスティスフィニッシュ。ボルケーノ
ใน และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ DX Volcano White Stamp ลูกเล่นหลักๆ ก็จะเป็นการเล่นกับ Barid Rex White Stamp ที่จะมีเสียงในการแปลงร่าง การใช้ท่าไม้ตาย และการใช้ท่าไม้ตาย Remix นอกจากนี้ก็ยังสามารถเล่นแบบเดี่ยวๆก็ได้ด้วย แต่ที่น่าเสียดายก็คือ เมื่อใช้ร่างนี้แล้ว ลูกเล่นการ scan White Stamp ของ Barid Rex ก็ถูกตัดทิ้งไปนะครับ แต่ยังไงสำหรับคนที่มีบาริสเล็ก White Stamp ก็ต้องมี Volcano White Stamp เพื่อเอาไว้เล่นคู่กัน ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่มีบาริสเล็กซ์ก็มีการวางขายแบบกล่องคู่อีกด้วย ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ